รายการสวัสดีเมืองไทย โดยดร.ศิวพรศรีศักดินันท์
สวัสดีเมืองไทยวันนี้จะชวนคุณผู้ฟังมาที่จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ ทุ่งกุลาร้องไห้ ซึ่งในอดีตเป็นพื้นที่ที่แห้งแล้งนะคะทำให้เกษตรกรชาวไร่ชาวนานั้นเกิดปัญหาในเรื่องของการเพาะปลูกข้าวหอมมะลิ และก็มีปัญหามาโดยตลอดค่ะ แต่ปัจจุบันได้มีการพลิกฟื้นพื้นดินทุ่งกุลาร้องไห้ ไม่ร้องไห้อีกต่อไปนะคะ วันนี้จะพามาดูการบริหารจัดการน้ำทั้งบนดินใต้ดินของจังหวัดร้อยเอ็ดที่มีส่วนช่วยพลิกฟื้นพื้นดินของทุ่งกุลาร้องไห้ ที่เคยแห้งแล้งให้ดีขึ้นด้วยวิธีการต่างๆค่ะ ทั้งการบริหารจัดการน้ำนอกเขตชลประทาน โดยนำนโยบาย AgriMap มาปรับใช้ให้เหมาะสมกับพื้นที่การทำการเกษตรแบบผสมผสานนะคะ เพื่อลดรายจ่าย เพิ่มรายได้ให้กับเกษตรกร และประชาชนในพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ด จนเกิดเป็นความสำเร็จแล้วกว่าล้านไร่ค่ะ